สวัสดีครับ ปิ๊ดปี้ปิ๊ด ชาแนลครับ ครับ มื้อนี้ก็จะมาถ่ายทำบรรยากาศเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ กุฏิหลวงตาครับ ถ่ายทำบรรยากาศทั้งกุฏิหลวงตา แล้วก็ไปกุฏิพระสงฆ์ครับ มาฝ่ายบรรยากาศทั้งพระสงฆ์เนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับ มาทางของพระสงฆ์ครับ เลี้ยวขวาลงไปเป็นโรงฉันเนาะครับเนาะ ออกไปถนนใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ ฝั่งทางนี้ของพระสงฆ์เนาะครับเนาะ ถ่ายทำบรรยากาศงามๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะครับเนาะ อำเภอสิรินธร ตำบลช่องเม็ก จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศกุฏิทั้งพระสงฆ์ครับ กุฏิพระสงฆ์ฝั่งทางนี้เนาะครับเนาะ ครับ เข้าไปของพระสงฆ์ บรรยากาศงามๆ ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ งาม ครับ จะมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ทีมงานช่างเพิ่นมาเฮ็ดงานบัดนี้ ที่ไลฟ์สดเมื่อเช้านี้ไปของแม่ชีครับ ที่มีช่างเอครับ ไอ้หลวงพ่อเสือครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ฝั่งทางกุฏิแม่ชีครับ มันหานี่ก็สิพามาทางของพระสงฆ์เนาะครับเนาะ ครับ มาทางของพระสงฆ์ บรรยากาศงามๆ โขดหินครับ ฝั่งทางนี้ก็ช่างจอยเนาะครับเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดครับ ครับ ของพระสงฆ์ บรรยากาศทางวัดเนาะครับเนาะ ครับ ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นำรถ ติดตามรถช่างเพิ่นมาเนาะครับเนาะ ของซอยเพิ่นพอดีครับ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำเนาะครับเนาะ บรรยากาศงามๆ เนาะพี่ๆ น้องๆ เฮ็ดห้องน้ำของพระสงฆ์ ฝ่ายพระสงฆ์ครับ ครับ โขดหินเนาะครับเนาะ ครับ วิเวกป่าสงบดีเนาะครับเนาะ บรรยากาศถ่ายทำ ช่างจอยเพิ่นอยู่กุฏิใดซั่นนะครับ ช่างจอยเพิ่นอยู่กุฏิใด
จอย
ครับ
มาเฮ็ดงาน
ครับ
มาเฮ็ดอยู่นี่แหละ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ้นบ่ครับตอนนี้
เดี๋ยวว่าบ่ทันได้มา บ่าย 3 พุ้น
โอ้ เพิ่นมาเริ่มบ่าย 3 เนาะครับเนาะ แม่น ครับ
บ่าย 3 ให้แกมาใส่ซอย ให้แกมามุงซอยสองมื้อแล้ว
ครับ
เฮ็ดผู้เดียวแม่
ของฝั่งทางพระสงฆ์เนาะครับเนาะ ทางนี้ที่ผมไปเมื่อเช้านี่เป็นของแม่ชี ช่างเอสิอยู่ของแม่ชีเนาะครับเนาะ ช่างจอยมาฝ่ายพระสงฆ์
ทางที่พระเฮ็ดเอง
ครับ โอ้ ครับ
เป็นอย่างที่แม่ชีเพิ่นบอก
ครับ ครับ ผมก็สิมาลงของซอยหลวงพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ หลวงพ่อเพิ่น ทางนี้หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดเอง หลวงพ่อหยังเนาะครับ ผมก็ลืมชื่อละ
หลวงตาเลี้ยง
ครับ หลวงตาเลี้ยงครับ โอ้ ครับ ผมก็เคยได้จำได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าลืม บางทีก็ลืมนะครับ สิมาลงของซอยหลวงตาเลี้ยงเนาะครับเนาะ ครับ ช่างบ่ได้เฮ็ด หลวงตาเพิ่นเฮ็ดกับช่างจอย นี่ครับ หลวงตาเลี้ยงเพิ่นก็ไปไล่เครื่อง ปั่นไฟ ปูน ฝาส้วมเนาะครับเนาะ เหล็กขึ้นมาครับ ปิ๊ดปี้ปิ๊ดก็จะลงของซอยเพิ่นเนาะครับเนาะ สาธุครับ สาธุครับ